หนังสือ All City Will Be No More หรือเมืองทั้งหลายจะไม่เหลืออยู่อีกต่อไป พระเจ้ากำลังมองหาผู้เฝ้าระวัง มีคาวูด บทที่สาม การขัดจังหวะอันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าผู้เฝ้าระวังคือคำตอบของพระเจ้าต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองต่างๆ เราจำเป็นต้องเข้าใจว่าเขาคือใครและมีหน้าที่อะไร เราต้องระวังไม่ทำผิดพลาด เหมือนคริสตจักรที่ปรากฏในความฝันของผม คนในคริสตจักรได้ยินพระดำรัส แต่ไม่ได้รับและไม่ได้นำไปปฏิบัติ เราจำเป็นต้องฟัง รับ เรียนรู้ และนำสิ่งที่เราเรียนรู้นั้นไปปฏิบัติ ด้วยน้ำหนักแห่งพันธกิจ และความเร่งด่วน ด้วยความกรุณา เมืองต่างๆกำลังจะตาย และพระเจ้ากำลังมองหายามผู้เฝ้าระวังอยู่ เพื่อเข้าใจถึงการทรงเรียก และพันธกิจของยามเฝ้า หรือผู้เฝ้าระวัง การศึกษาหนังสือเอเสเคียลจึงเป็นสิ่งสำคัญ ผ่านประสบการณ์การเผชิญหน้าที่น่าพิศวง พระเจ้าทรงตั้งเอเสเคียลให้เป็นยามเฝ้าสำหรับวงวานอิสราเอล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางพายุหมุน เมื่อเริ่มต้นหนังสือเอเสเคียล เอเสเคียลบรรยายว่าเขาเห็นนิมิตของพระเจ้า และพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงเขาโดยตรง ในเอเสเคียลบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งและสาม การพิจารณาวิธีที่พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่เอเสเคียลนั้นสำคัญ เพราะเป็นตัวบ่งชี้ถึงพันธกิจ และข่าวสารของเอเสเคียล แม้การสำแดงของพระเจ้าทุกครั้งในพระคัมภีร์จะประสานกันอย่างสมบูรณ์และกลมกลืน แต่พระเจ้าไม่ได้สำแดงพระองค์ในวิธีเดียวกันเสมอไป วิธีที่พระองค์สำแดงพระองค์แก่คนหนึ่ง เป็นการระบุถึงวิธีที่พระองค์ทรงประสงค์จะสำแดงพระองค์ผ่านคนนั้นไปสู่ผู้อื่น ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เพียงการเปิดเผยส่วนตัว แต่เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงพันธกิจเฉพาะของแต่ละคน หนังสือเอเสเคียลสอนเราเกี่ยวกับการทรงเรียกและพันธกิจของผู้เฝ้าระวัง รวมทั้งเป็นฉากหลังให้เราเข้าใจความฝันของผมและการนำไปใช้ เราจำเป็นต้องพิจารณาการสำแดงเฉพาะที่เอเสเคียลได้รับเกี่ยวกับพระเจ้า และสิ่งนั้นได้ก่อรูปชีวิตและสาระในพันธกิจของเขาอย่างไร เมื่อเอเสเคียลเห็นนิมิตของพระเจ้า ลมพายุหมุนก็เป็นหนึ่งในลักษณะเด่นและเกิดซ้ำมากที่สุด หลังจากคำนำสั้นๆ เอเสเคียลบันทึกว่า ดูสิ เมื่อข้าพเจ้ามองดูลมพายุพัดมาจากทางเหนือ มีเมฆก้อนใหญ่ที่มีความสว่างโดยรอบ และมีไฟลุกวาบออกมาอยู่เสมอ ท่ามกลางไฟนั้นดูเหมือนทองสำริดที่แวบวาบ เอเสเคียลบทที่หนึ่งข้อที่สี่ ลมพายุไฟนี้เสด็จลงมาเหนือเขาในบทแรก แต่ไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้น เพราะมันปรากฏต่อเอเสเคียลเรื่อยไปตลอดหนังสือ ต่อมาในบทที่สาม เขาเขียนว่า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงลุกขึ้นออกไปยังที่ราบ และนี่แน่ พระสิริของพระยาเวห์ก็อยู่ที่นั่น เหมือนกับพระสิริซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นที่ริมแม่น้ำเคบา แล้วข้าพเจ้าก็ซบหน้าลงถึงดิน เอเสเคียลบทที่สาม ข้อที่ยี่สิบสาม พระสิริที่เขาเห็นก็คือลมพายุไฟนั้นอีกครั้ง ในบทที่แปด ลมพายุก็ยังปรากฏในที่ราบ แต่ครั้งนี้พระหัตถ์ของพระเจ้าทรงนำเอเสเคียลเข้าไปในลมพายุนั้น ท่านยื่นส่วนที่เป็นรูปมือนั้นออกมาจับผมที่ศีรษะข้าพเจ้า แล้วพระวิญญาณทรงยกข้าพเจ้าขึ้นระหว่างพื้นพิภพและฟ้าสวรรค์ และทรงนำข้าพเจ้ามายังกรุงเยรูซาเล็มด้วยนิมิตของพระเจ้า มายังทางเข้าประตูด้านเหนือของลานชั้นใน อันเป็นที่ตั้งรูปเคารพ แห่งความหวงแหน ซึ่งเร้าให้เกิดความหวงแหน ดูสิ พระสิริของพระเจ้าแห่งอิสราเอลก็อยู่ที่นั่น มีพระลักษณะเหมือนที่ข้าพเจ้าได้เห็นในที่ราบ เอเสเคียลบทที่แปด ข้อที่สามถึงสี่ ผู้เผยพระวจนะยังคงอ้างถึงการเผชิญหน้ากับลมพายุหมุน เพื่ออธิบายประสบการณ์ใหม่เหล่านั้น เห็นได้ชัดว่านี่คือวิธีที่พระเจ้าทรงประสงค์จะสำแดงพระองค์แก่เอเสเคียล ทำไมลมพายุหมุนจึงเป็นองค์ประกอบเด่นในนิมิตของพระเจ้าของเอเสเคียล มันพาเราเข้าสู่คุณลักษณะสำคัญแรกของการทรงเรียก ยามเฝ้าระวัง การขัดจังหวะอันศักดิ์สิทธิ์ Holy Interrupt การทรงเรียกของผู้เฝ้าระวังเป็นการขัดจังหวะ ไม่ใช่การเพิ่มอะไรบางอย่าง พระเจ้าทรงตั้งใจให้ประสบการณ์ของเอเสเคียลกับพระองค์ เป็นสิ่งที่มาขัดจังหวะโดยธรรมชาติ สิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกเอเสเคียลให้ทำนั้น ได้จัดระเบียบโลกทั้งใบของเขาใหม่ ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มมุมมองใหม่ในการเห็นพระเจ้า แต่กลายเป็นสิ่งที่ครอบงำชีวิตผู้เผยพระวจนะนี้ทั้งหมด คุณเห็นไหมว่า ลมพายุหมุนไม่ได้ปรับตัวให้เข้ากับความสะดวกของคุณ แต่คุณต่างหากที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับพลังรุนแรงของมัน ผมมาจากรัฐอลาบามา เราค่อนข้างคุ้นเคยกับทอร์นาโด ซึ่งรบกวนชีวิตอย่างมาก เมื่อสัญญาณเตือนทอร์นาโดดังขึ้น คุณก็ต้องหยุดสิ่งที่ทำอยู่ทันที และดำเนินการตอบสนองต่อภัยคุกคามของพายุ ไม่มีการต่อรอง หรือประนีประนอมกับทอร์นาโด ไม่ว่ามันจะไปที่ไหน บรรยากาศก็เปลี่ยนทุกสิ่งที่หมุนรอบมัน และนี่คือจุดประสงค์ของพระเจ้าในการจัดการกับเอเสเคียล พระเจ้าไม่ได้ทรงสำแดงนิมิตของพระองค์แก่เอเสเคียล เพียงเพื่อเพิ่มความรู้ให้เขา พระเจ้าไม่ได้แค่เสด็จมาเยี่ยมเพื่อสนทนาเล่นๆ ให้เอเสเคียลใช้ชีวิตต่อไปตามปกติ แต่พระเจ้าทรงปรากฏเป็นลมพายุหมุน เพราะพระองค์กำลังสั่นคลอนและขัดจังหวะชีวิตของเอเสเคียล เพราะพระองค์กำลังเขย่าและขัดจังหวะชีวิตของเอเสเคียล พระองค์ทรงจัดลำดับความสำคัญใหม่และดึงผู้เผยพระวจนะเข้ามาสู่ลำดับความสำคัญของพระองค์เอง พระเจ้าทรงพาเอเสเคียลเข้ามาสู่โลกที่หมุนรอบพระองค์เอง โดยมีพระสิริรุ่งโรจน์เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง เมื่อจบประสบการณ์ครั้งแรก เราเห็นผลของมันว่า ข้าพเจ้าจึงมาถึงพวกเชลยที่เทลอาบิบ ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ริมแม่น้ำเคบา และในที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้น ข้าพเจ้าก็นั่งด้วยความตะลึงงัน อยู่ท่ามกลางพวกเขาเจ็ดวัน เอเสเคียลบทที่สาม ข้อที่สิบห้า การเผชิญหน้ากับลมพายุนี้ ทำให้เอเสเคียลเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ถึงกับนิ่งอึ้งหลายวัน มันสั่นคลอนโลกของเขาอย่างสิ้นเชิง อะไรคือแรงผลักดันให้เกิดการขัดจังหวะอันศักดิ์สิทธิ์นี้จากพระเจ้า สิ่งใดเร่งด่วนถึงขั้นที่พระเจ้าต้องสำแดงพระองค์แก่เอเสเคียลด้วยวิธีพิเศษเช่นนี้ หัวใจสีอัมพันธ์ Amber Heart เอเสเคียลบันทึกรายละเอียดหนึ่งของลมพายุหมุน ซึ่งง่ายที่จะมองข้าม แต่กลับมีความหมายลึกซึ้ง มีความสว่างอยู่รอบๆ และจากท่ามกลางนั้น มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนสีอัมพันธ์ออกมาจากท่ามกลางไฟนั้น เอเสเคียลบทที่หนึ่งข้อที่สี่ ภายในลมพายุหมุนนั้น สีอัมพันธ์เปล่งประกายด้วยความสว่าง ส่องสว่างไปทั่วทั้งลมพายุ แม้ว่าลมพายุหมุนทั้งจะเป็นไฟลุกโชน แต่ดูเหมือนว่าสีอัมพันธ์ที่ส่องประกายนั้น เป็นส่วนที่แตกต่างออกมาจากลมพายุหมุน เป็นสิ่งที่ออกมาจากภายใน ไม่ใช่ผลของเปลวไฟรอบๆ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เกิดประกายอัมพันธ์นี้ เหตุใดมันจึงเด่นชัดถึงขั้นที่สีของมันกลบแสงของไฟได้ มีอีกสองตอนในหนังสือเอเสเคียลที่ผู้เผยพระวจนะพูดถึงสีอัมพันธ์ ทั้งสองตอนกล่าวถึงที่มาจากจุดเดียวกันคือ และบนผืนฟ้าที่อยู่เหนือศีรษะของพวกเขา มีสิ่งที่มีรูปลักษณ์ของพระที่นั่ง ซึ่งมีลักษณะเหมือนไพลิน และบนสิ่งที่มีรูปลักษณ์ของพระที่นั่งนั้น ก็มีผู้ลักษณะเหมือนมนุษย์อยู่บนนั้น และจากส่วนที่มีลักษณะของบั้นเอวของผู้นั้นขึ้นไป ข้าพเจ้าเห็นสิ่งคล้ายทองสำริดแวบวาบ ลักษณะคล้ายไฟถูกบังไว้โดยรอบ และจากส่วนที่มีลักษณะของบั้นเอวลงมา ข้าพเจ้าเห็นสิ่งที่มีลักษณะคล้ายไฟ และมีความสุขใสอยู่รอบๆท่านผู้นั้น เอเสเคียลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ทองสำริดแวบวาบก็คือสีอัมพันธ์นั่นเอง อีกตอนหนึ่งว่า แล้วข้าพเจ้ามองดูและเห็นรูปลักษณ์ของชายคนหนึ่ง จากส่วนที่มีลักษณะของเอวลงไปนั้นเป็นไฟ เหนือเอวขึ้นไปมีลักษณะสุกใสเหมือนทองสำริดแวบวาบ เอเสเคียลบทที่แปดข้อที่สอง เอเสเคียลได้เห็นพระบัลลังก์ของพระเจ้า เมื่อเขามองเห็นเขาใช้ถ้อยคำและภาพของโลกนี้เพื่ออธิบายสิ่งที่ตนเห็น ขณะที่เอเสเคียลเห็นสิ่งที่มีลักษณะเหมือนบุรุษอยู่สูงเหนือบัลลังก์ เขาได้แยกความแตกต่างระหว่างร่างกายของพระองค์ที่อยู่เหนือเอวและใต้เอว เหนือเอวเป็นไฟ ใต้เอวก็เป็นไฟ แต่ทำไมเอเสเคียลจึงต้องแยกความแตกต่างเช่นนี้ ทำไมไม่เพียงกล่าวว่าทั้งร่างกายเป็นไฟทั้งหมด นั่นเพราะมีความแตกต่างระหว่างสองส่วนของร่างกาย และลักษณะของไฟจากเอวขึ้นไป เอเสเคียลเห็นสีอัมพันธ์ที่มีลักษณะไฟอยู่รอบๆ สีอัมพันธ์นั้นปรากฏอยู่ในส่วนบนของร่างกาย แต่ไม่ใช่ส่วนล่าง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น บางทีอาจเป็นเพราะหัวใจของพระเจ้ามีสีอัมพันธ์นั่นเอง สีอัมพันธ์เต้นอยู่ในพระทรวงของพระองค์ บางทีนี่เองคือหัวใจสีอัมพันธ์ที่ส่องประกายสว่างยิ่งกว่าไฟ ในความหมายรูปร่างและความเข้าใจแก่ทุกสิ่งที่เอเสเคียลได้ประสบ บางทีเอเสเคียลอาจรู้ว่า หัวใจสีอัมพันธ์นี้คือศูนย์กลางของทุกสิ่ง และพระองค์ทรงแน่ใจว่าเราจะไม่พลาดมัน ท่ามกลางรายละเอียดตื่นตาตื่นใจอื่นๆในประสบการณ์ของเขา เมื่อพิจารณาถึงการเผชิญหน้าของยอห์นกับพระเจ้าในหนังสือวิวรณ์ก็ปรากฏเฉดสีอัมพันธ์เช่นกัน แม้ว่ายอห์นจะบรรยายต่างออกไปเล็กน้อยว่า ในทันใดนั้น พระวิญญาณก็ทรงดลใจข้าพเจ้า และนี่แน่มีพระที่นั่งตั้งอยู่ในสวรรค์ และมีท่านผู้หนึ่งประทับบนพระที่นั่งนั้น และท่านที่ประทับบนพระที่นั่งนั้น ปรากฏเหมือนแจสเปอร์ คาเนเลียน และมีรุ้งรอบๆพระที่นั่งนั้น ปรากฏเหมือนมรกต วิวรณ์บทที่สี่ ข้อที่สองถึงสาม การผสมผสานของแจสเปอร์และคาเนเลียน คล้ายกับสีอัมพันธ์มาก นิมิตของเอเสเคียลและยอห์นมีความใกล้เคียงกัน เมื่อทั้งสองเห็นบัลลังก์ของพระเจ้า และพระองค์ผู้ประทับอยู่จากบัลลังก์ของพระองค์ หัวใจสีอัมพันธ์เต้นอยู่ ส่องสว่างบรรยากาศด้วยความลึกซึ้งแห่งความรักอันบริสุทธิ์ เมื่อพิจารณาสีอัมพันธ์จะเห็นว่าไม่ได้มีเพียงมิติเดียว แต่มันมีการเคลื่อนไหวและการผสมผสานของเฉดสี ดึงดูดเราให้เข้าไปสู่ความลึก และโอบล้อมเราด้วยความรู้สึกอบอุ่น นี่ไม่ใช่สีธรรมดา แต่คือสีที่เปล่งประกายจากพระทรวงของพระเจ้า หัวใจของพระเจ้าลึกซึ้ง อบอุ่น และเต็มไปด้วยไฟรักเพียงใด ตอนนี้ลองนำแนวคิดนี้กลับไปยังคำบรรยายดั้งเดิมของเอเสเคียลเกี่ยวกับพายุหมุน สีอัมพันธ์ไม่ได้เปล่งประกายจากส่วนหัวใจของมนุษย์ที่ลุกเป็นไฟ แต่ยังแผ่ออกมาจากศูนย์กลางของลมพายุหมุนนั่นเอง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น บางทีลมพายุหมุนอาจเป็นการสำแดงภายนอกของความจริงภายในของพระเจ้า บางทีลมพายุหมุนอาจถูกส่งมา เพื่อขัดจังหวะโลกของเอเสเคียล ให้หมุนไปรอบๆความเร่าร้อนในพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้า ความรักของพระเจ้าต่ออิสราเอลไม่อาจอยู่เฉยหรือสงบได้ มันพัดเอเสเคียลเข้าสู่พลังและความรุนแรง เปลี่ยนเขาให้เป็นภาชนะที่สามารถรับสารของพระเจ้าได้อย่างเหมาะสม เมื่อพิจารณารายละเอียดอื่นๆ การเผชิญหน้าของเอเสเคียลก็ไม่เกินจริงที่จะคิดว่า ความเป็นจริงภายในของพระวิญญาณของพระเจ้า อาจถูกสำแดงออกมาภายนอกอย่างเด่นชัด เอเสเคียลได้บรรยายรูปแบบนี้ไว้ในหลายลักษณะ และสิ่งที่น่าจดจำที่สุดประการหนึ่ง คือคำบรรยายของเขาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย และแต่ละสิ่งมีชีวิตนั้นมาพร้อมกับวงล้อซ้อนกลางวงล้อ เอเสเคียลบทที่หนึ่งข้อที่สิบหก เมื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเคลื่อน วงล้อก็เคลื่อนตาม เอเสเคียลอธิบายว่า เมื่อวิญญาณจะไปที่ไหน สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็ไปด้วย และวงล้อนั้นก็ลอยตามไปอย่างใกล้ชิด เพราะว่าวิญญาณของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอยู่ในวงล้อ เอเสเคียลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบ วงล้อไม่ได้เป็นเพียงกลไกช่วยในการเคลื่อนที่ แต่เป็นการสำแดงให้เห็นถึงวิญญาณของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ถ้าคุณอยากรู้สภาพภายในฝ่ายวิญญาณของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเป็นอย่างไร ให้ดูที่วงล้อของมัน ในทำนองเดียวกัน ลมพายุหมุนอันร้อนแรงก็ไม่ได้เป็นเพียงกลไกที่พระเจ้าใช้เพื่อหยุดเอเสเคียล แต่มันคือประสบการณ์ที่เป็นรูปธรรมที่เอเสเคียลได้มีต่อโลกภายในของพระเจ้า หัวใจสีอัมพันธ์ภายในพระทรวงของพระองค์ได้กลายเป็นลมพายุสีอัมพันธ์ที่ปะทุออกมาจากพระทรวงเพื่อขัดจังหวะเอเสเคียล และนำเขาเข้าสู่พระประสงค์ของพระองค์ เมื่อพระเจ้าทรงขัดจังหวะเรา ไม่ใช่เพราะพระองค์ชื่นชมกับความไม่สะดวกของเรา แต่เพราะเราหมดความรู้สึกต่อไฟรักในพระทัยของพระองค์ เราหลงลืมความลึกซึ้งในความรักของพระองค์ จากหัวใจสีอัมพันธ์ของพระองค์ จึงเกิดลมพายุที่เต็มไปด้วยพลังและความรุนแรง เพื่อดึงเราให้กลับเข้ามาโคจรรอบหัวใจของพระองค์อีกครั้ง การเขย่าในตัวและผ่านเอเสเคียล พระเจ้าทรงจัดการกับเอเสเคียลเช่นนี้ เพราะพระองค์ต้องการเขย่าโลกของเอเสเคียล และเพราะพระองค์ต้องการทำสิ่งเดียวกันผ่านทางเอเสเคียลด้วย ตลอดทั้งหนังสือ พระเจ้าทรงสั่งเอเสเคียลให้ทำสิ่งที่ดูแปลกและน่าตกใจ และให้เผยพระวจนะในสิ่งที่ยากและเต็มไปด้วยความหวัง จุดประสงค์คือใช้ผู้เผยพระวจนะเป็นลมพายุเพื่อเขย่าผู้อื่น จุดหมายคือใช้เสียงของเขาเพื่อทำให้ชีวิตประจำวันของผู้คนสั่นสะเทือน และเรียกพวกเขากลับมาสู่การจัดเรียงใหม่กับพระเจ้า เอเสเคียลทำให้ลำดับความสำคัญของผู้ฟังสั่นสะเทือน และเรียกพวกเขากลับเข้าสู่โลกที่หมุนรอบพระเจ้า ถ้าคุณจำได้ความฝันของผมจบลงด้วยบันทึกที่ค่อนข้างเศร้า หลังจากลมพายุหมุนออกไปจากสถานนมัสการ ทุกสิ่งกลับคืนสู่สภาพปกติ ผมรู้สึกเศร้า และรู้ว่าคริสตจักรพลาดจุดสำคัญของการเผชิญหน้าครั้งนั้น พระเจ้าไม่ได้ทรงสำแดงพระองค์เช่นนั้น เพียงเพื่อให้พวกเขามีประสบการณ์แปลกใหม่ หรือเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น พระเจ้าทรงปรากฏในลมพายุหมุน เพื่อขัดจังหวะแผนการของพวกเขา และทรงเรียกพวกเขามาหาพระองค์เอง น่าเศร้าที่มนุษย์มักมองข้ามจุดประสงค์เบื้องหลังการเผชิญหน้ากับพระเจ้า และพอใจเพียงแค่ประสบการณ์นั้น เราต้องมองเห็นว่าจุดประสงค์ของการเผชิญหน้า คือเพื่อมอบหมายงานของพระเจ้า ตามพระประสงค์ของพระองค์ให้แก่เรา ผมเริ่มต้นด้วยหัวข้อลมพายุหมุน เพราะสำคัญที่จะรู้จักตั้งแต่แรกว่าพระเจ้าทรงประสงค์อะไร พระองค์ไม่ได้เพียงต้องการให้เราเพิ่มหัวข้อพระคัมภีร์อีกข้อในคลังความรู้ นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของความฝันนี้ หรือแม้แต่ของหนังสือเล่มนี้ พระเจ้าต้องการขัดจังหวะชีวิตของคุณ พระองค์ต้องการมอบหมายพันธกิจใหม่ให้กับคุณ เป็นการทรงเรียกครั้งใหม่ที่สั่นสะเทือน ลมพายุหมุนไม่ได้มาเพียงเพื่อทำให้คุณสดชื่นขึ้น แม้ว่ามันจะทำเช่นนั้นได้ด้วย แต่มันมาเพื่อจัดเรียงชีวิตของคุณใหม่